ค่ะยังไงก็สวัสดีนะคะ ให้ให้พี่แนะนำตัวอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ก็ขอสวัสดีนะคะ ดิฉันชื่อมณิษฐ์ศักดิ์เจริญนะคะอ่าชื่อเล่นชื่อติ๋มค่ะ อยู่บ้านเจ้าวัดนะคะอ่าวันนี้ก็จะมาทำเกี่ยวกับน้ำหมักอ่าพวกอ่าน้ำหมักไล่แมลง น้ำหมักอ่าสำหรับทำให้ต้นไม้อ่ามีมีอ่าภูมิคุ้มกัน กันแดดกันอะไร เพราะเดี๋ยวนี้แดดมันแรงนะคะ ต้องทำอ่าเอาพวกอ่าต้นกล้วย เอาพวกอ่าตำลึง มาทำเพื่อให้อ่าต้นไม้มีอ่าเหมือนกับว่าเราไปเคลือบใบให้เขาให้เขาอ่ากันแดดได้อย่างนั้นนะคะโอเคค่ะ
ค่ะอ่ะเราก็เริ่มกันเลยนะคะอ่า
ใช่
ของเรามีมีอะไรมีอะไรบ้าง
มีต้นกล้วยมีต้นกล้วย
มีต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่เอาเอาเราจะเลือกเอาแบบไหนได้คะหรือว่าถ้าเป็นต้นกล้วยได้หมด
ได้หมดค่ะ
ได้หมดต้นแก่ๆได้ไหมคะ
อ่าต้นแก่ไม่ได้ค่ะเอาต้นต้นอ่อนต้นอ่อนต้นอ่อนต้น
ต้นแก่ไม่ได้ ต้นอ่อน
อ่าแบบนี้ค่ะ
ประมาณนี้นะคะประมาณ
ค่ะค่ะแล้วแต่ว่าอันนี้ห้ามเอา
อ๋อไอ้ที่เป็นเน่าๆนี่ไม่เอา
ใช่ค่ะใช่เอาเลือกเอาแต่ดี
นะคะ เลือกเอาแต่สดๆนะคะ ต้นไม่เกินสักเมตรหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ๆค่ะค่ะประมาณนั้น
ค่ะเมตรหนึ่งประมาณนั้นนะคะ เป็นต้นกล้วยเล็กๆนะคะ
ใช่ ค่ะใช่
แล้วก็ตัดแต่งไอ้ที่เน่าๆออกนะคะ
ใช่ใช่
อ่า
ก็เอานำมาหั่น
อันนำมาหั่นอ่ามันเคยได้ยินว่าเราต้องตัดแต่เช้าได้ไหมหรือว่าเราตัดตอนไหนก็ได้
ใช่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 ปกติแล้วอ่าพวกนี้จะมีสารอยู่ในต้นเราจะต้องอ่าตัดแต่เช้ามืดถึงจะดีเพราะมันจะมีสารอ่าบางอย่างที่อยู่ในต้นกล้วยนะคะ
ค่ะตัดแต่เช้านะคะ เพื่อให้สารบางอย่างที่อยู่ในต้นกล้วยนะคะเขาจะไม่ได้ถ้าเขาเจอแดดนะคะเขาจะหายไปนะคะ
ใช่ใช่
ก็เลยต้องตัดแต่เช้านะคะสำหรับสูตรนี้เป็นทั้งปุ๋ยแล้วก็เป็นยาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ อันนี้หั่นเป็นท่อนๆเลยหรือว่าต้อง
หั่นเป็นท่อนๆค่ะแล้วก็เอามาซอยอีกทีหนึ่ง
หั่นเป็น อ๋อซอยอีกทีหนึ่ง
ก็คือหนึ่งโลในหนึ่งโลเนี่ย
หนึ่งโล
อ่าอ่าสมุนไพร
สมุนไพรหก
หกขีด แล้วก็ต้นกล้วยสี่ขีด
อ๋อค่ะ
น้ำตาลทราย
สี่สี่ต่อหก
อ่าฮะหนึ่งกิโล
น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลต่อต่อหนึ่งสูตรนะคะ
ต่อหนึ่งสูตร
ค่ะตอนนี้มาหั่น
ใช่กันแดดกันแดดกันแดด
ค่ะ อ๋อกันแดดได้
ค่ะค่ะใช่
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้อง
คือสมัยนี้มันมันมันร้อนมันร้อนจัด
ไปทำมั่ง ค่ะร้อนร้อนมากนะคะเลยต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะส่วนที่ของพี่พี่ใช้สูตรนี้ใช่ไหมคะ
ร้อนจัด ใช่ ใช่ค่ะใช่
อ่าพี่ใช้อ่ากี่ครั้งต่อต่อเดือน
อ่าก็คือ ถ้าตอนช่วงร้อนๆจัดนี่เราก็ใช้ห้าวัน
ห้าวันฉีดครั้งหนึ่ง
ค่ะค่ะฉีดบ่อยๆฉีดบ่อยๆค่ะ ไอ้พวกนี้จะไม่อันตรายกับต้นไม้นะคะ
เอานอกจากนอกจากตำลึงแล้วยังใช้สมุนไพรอะไรได้บ้าง
อ๋อ อ่านอกจากตำลึงแล้วก็จะมีอ่าพวกอ่า อะไรอ่ะ อืม
สะเดาเลยนะ
อ่าพวกสะเดา ไอ้ฝักคูนนะ
สะเดาผักคูน
อ่าฮะสาบเสือ
ค่ะ
อ่าอ่าใบชะพูอะไรเงี้ยมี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 หลายอย่างมีหลายอย่างค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเราทำรวมกันได้ไหม
อ่าไม่ได้ค่ะไม่ได้ต้องต้องต้องทำแยกต้องทำแยก
ไม่อ๋อ สูตรใครสูตรมันเลย
ค่ะใช่ใช่
ไม่งั้นเขาจะตีกัน
<laughs>
อ๋อผสมที่หลังได้แต่ว่าการหมักอ่ะมันต้องงี้แต่อัตอัต
อ่าต้องหมักหมักแยก
อ๋ออัตราส่วนเหมือนกันไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกันอ่า
อ๋อเหมือนกันอ่าสมุนไพรหกขีด
อ่าฮะ
สมุนไพรหก อ่าต้นกล้วย
ต้นกล้วยสี่
สี่
อ่าฮะ
ไอไอไออันนี้คือเป็นเป็นปุ๋ยคือถ้าสมมติเราเอาสะเดาใส่เราก็ยังต้องใส่ตรงต้นกล้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อ๋อ <laughs> ต้นกล้วยคือเป็น ตัวตัว อะไรอ่ะ
อ่าอ่า
เป็นปุ๋ยคือซึ่งขาดไม่ได้
ใช่ใช่
นะคะต้องต้องใช้ต้นกล้วยทุกครั้งในการหมักใช่ไหมคะ
ต้องใช้ ใช่ใช่ใช่
อ่า
สมุนไพรอย่างเดียวเนี่ยน้ำตัวยามันออกมาน้อยมาก
อ่า
อ๋อสมุนไพรอย่างเดียวตัวน้ำมันออกมาน้อยนะคะ
ตัวยาตัวยาที่มันสกัดออกมา
ตัวยาเอามันไม่สามารถดึงมันออกมาไอตัวกล้วยตัวกล้วยนี่ทำให้ดูดดูดสมุนไพร
อ่าตัวกล้วยเนี่ยเพิ่มจำนวนน้ำยาที่สกัดออกมาเป็นกำลังใจให้คนทำ
อ๋อเพิ่มน้ำยาอ่าอ่าอ่าได้
โอ้เป็นกำลังใจ
เพราะว่าบางอย่างมันมันไม่ออกเลยมันได้นิดเดียว
อ๋อค่ะค่ะอ๋อบางอย่างมันไม่ออก พืชสมุนไพร
อ่า
บางอย่างมันไม่ไม่ไม่ออกเราต้องใช้กล้วยนะกล้วยซึ่งเป็นตัวที่มีน้ำเยอะนะคะ
มีน้ำอยู่แล้วอ่า
ช่วยทำให้น้ำน้ำสมุนไพรเราออกเยอะนะคะอ่า
สมุนไพรชุดนี้ก็เรียกกลุ่มสมุนไพรเหือดน้ำ
กลุ่มสมุนไพรเดือดน้ำ
เหือด
เหือดเหือด
อ๋อเหือด <laughs> ขอไป
เหือดแปลว่าน้ำน้อย
อ๋อเหือดน้ำแสดงน้ำน้อยอ่า
ยาน้อยยานิดเดียว
น้ำน้อยเหือดน้ำเราได้ยินว่าเดือดน้ำเอ๊ะเรายังจะแซวอยู่ว่าจะได้มันมันไม่ได้ต้ม <laughs> อ่า ส่วนตำลึงก็หั่นเป็นท่อนๆเราต้องหั่นละเอียดกว่านี้ไหมคะหรือว่าแบบนี้ได้เลย
ค่ะค่ะ แบบนี้ได้เลยค่ะ
อ่าหั่นหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ได้เลยนะคะอ่าให้กล้องดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ นะคะเราไม่ต้องตำใช่ไหมคะพี่
ค่ะไม่ต้องตำ
อ๋อหั่นแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
อ่า ส่วนการหมักนี้เราต้องใช้กี่วันนะถึงจะใช้ได้ค่ะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบวัน
ค่ะ
นะคะแล้วเราก็กรองออก
คืออย่างเช่นหมักผักคูนเนี้ยก็เราก็เอาอ่าผักคูนไปใส่แบบช้อนหนึ่งและอันนี้ช้อนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วฉีดอ่าผักคูนก็กันหนอนกันอะไรเนี้ยค่ะอ่าอยากจะอ่าสับเสือเราหมักสับเสือด้วยเราต้องการอยากจะไล่อ่าพวกเพลี้ยเราก็ใช้ตัวนี้ร่วมด้วย
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
อย่างนั้น
อ่า
ค่ะ
แบบนั้นนะคะเราใช้อ่าสมุนไพรหลายๆอย่างอันนี้ถามแบบคนใจร้อนมากๆอ่าหกต่อสี่สมุนไพรหกมีแบบนี้อ่าหนูคิดว่ามันน้อยสมุนไพรมันน้อยหนูเอาสิบต่อสี่อย่างนี้ได้ไหมมันผิดสูตรไหม
ค่ะ อ่าผิดสูตรค่ะมันอาจจะแรงเกินไปค่ะใช่ใช่ทำให้อ่าใบไม้เราใบไหม้
โอเคถ้าไม่ถามนี่ คือเกินครูแน่ๆมีคนให้สมญานามตัวเองว่าเกษตรเกินอยู่ คือตามที่เขาสอนไม่เคยอยากทำเอ๊ะต้องคิดคิดล่วงหน้าไปเองคิดไปเอง
เกษต รเกษตรเกินใช่ไหม
เกษตรเกิน เกินอยู่ในสูตรที่เขาสอนไม่ใช่ไม่เชื่อนะคือเชื่อเชื่อครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็คิดเอาความคิดตัวเองนะคะก็เลยถ้าว่าไม่ถามแบบนี้นี่น่าจะต้องไปเติมเองนะคะเอ๊ะสี่สี่นี่มันหกนี่มันน่าจะน้อยกันอาจจะไม่ต้องไปเติมนะคะ
ค่ะ
อ่า อันนี้เราสมุนไพรอย่างอย่างตำลึงเนี่ยใช้อ่อนใช้แก่
ก็ใช้อย่างนี้เลยค่ะเนี่ย
อ่าถ้าใบใบมันได้ไหม
ใบมันน่ะเหรอใบมันก็จะจะเป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
อ่าอย่างต้นนี้ก็อีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
แต่แต่
แล้วตัวยาตัวยาจะไปอีกสาม
ใช่
อ๋อตัวตัวยาจะไปอีกอย่างหนึ่งสรรพคุณไปอีกอย่างหนึ่งว่างั้นนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้หกขีด นะคะ
ถ้าอยากได้เยอะๆก็เพิ่มเป็นหกกิโล
หกกิโลอ่ากล้วยสี่โลนะคะ
ถ้าอยากได้มากๆก็หกสิบโล
หกสิบโลถ้าอยากได้อย่างนั้นคือหกตัน
ตัน
<laughs> อ่ะแค่หกกิโลก็ได้เยอะแล้วเนาะ
เยอะเยอะเยอะอยู่
นะคะ อ่าแล้วอ่า เราหมักไว้ยี่สิบวันเนาะก็จะได้เราต้องปิดฝาแน่นไหมตัวนี้มันจะมีแก๊สไหม
ค่ะ อ่าไม่ต้องปิดฝาแน่นเท่าไหร่ค่ะก็ปกติปิดฝาไว้ปกติค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่าปิดฝาไปปกตินะคะแล้วเราเราต้องหมั่นเติมหมั่นคนไหม
ไม่ค่ะค่ะสูตรนี้ไม่ต้องคนค่ะ
อ๋อคือหมักทิ้งไว้ได้เลย
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะเอาไว้ร่มหรือว่าเอาไว้กลางแดดดีคะ
อ่าวันนี้ร่มค่ะ
เอาไว้ในร่มนะคะ ที่มีแสงสว่าง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
อ๋อ ค่ะอันนี้ ใกล้จะพอ
ไป
เหลือห้าขีดละ
หน่อย
อีกหน่อยนึงนะคะซึ่งสมุนไพรแบบนี้นะคะตำราตำลึงเถาตำลึงนะคะก็หาได้นะคะตามตามบ้านเรานะคะตามสวนทำอะไรเยอะแยะนะคะถือเป็นวัชพืชอย่างหนึ่งด้วยซ้ำไปนะคะซึ่งตายยากนะคะแถวบ้านนะคะฟันไปนี่โอ้โหมันห้อยตรงแต่งตรงแต่งเอามันยังงอกได้อีกนะคะเราก็ตัดเอามาทำเป็นสมุนไพรแบบนี้ซะเลยนะคะเป็นน้ำหมักแบบนี้ซะเลยนะคะซึ่ง เราก็ไม่เคยรู้เนาะว่ามันทำให้เคลือบใบไม้แล้วก็ป้องกันแดดได้ด้วยนะคะ เราก็จะได้แต่รดน้ำใต้โคนอย่างเดียวนะคะแล้วซึ่งทางทางสวนใหญ่ๆนะคะเขาก็
ได้ละ
มีนะคะมีสมุนไพรเพื่อ เป็นตัวเสริมตัวช่วย
ค่ะ
ค่ะอ่าตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ สมุนไพรหกขีดนะคะแล้วก็ต้นกล้วยสี่ขีดนะคะ
แล้วน้ำตาลหนึ่งโล
น้ำตาลทรายหนึ่งโลนะคะทางที่ดีก็ อ่าเป็นน้ำตาลทรายแดงเนาะเพราะว่ามันยังไม่ได้ขัดสีมา
อ่า
นะคะ
เพื่อทำให้อ่าสมุนไพรของเราที่หมักเนี่ยไม่มีสารอย่างอื่นปนปนเจือปนนะคะ
อ่าใช้น้ำตาลทรายแดงดีที่สุดนะคะ ซึ่งอ่าเป็น น้ำตาลทรายที่ยังไม่ได้ขัดสีอะไรนะคะ เป็นน้ำตาลทรายที่บริสุทธิ์นะคะ ก็เลยอ่าใช้น้ำตาลทรายแดงเหมาะสมที่สุดนะคะ
ใช่
ตอนนี้เราก็ต้องนวดนะคะ
ใช่
กลิ่นหอมน้ำตาล
เขา
ป้าปอ
หอมน้ำตาลมาก
หอมน้ำตาล
ป้าปอซอยโรยน้ำตาลให้แกก็ได้
โรยไหมหนูโรย
ไปยืนฝั่งโน้นยืน
อ่า
อ่าโรย ต้องโรยน้ำตาลหน่อย
ต้องค่อยๆโรยแล้วก็ค่อยๆนวดนะคะ
ก็เหลือเหลือไว้ปิด
ใช่
อันนี้
หน้าหน่อย
ใช่ใช่
เอาไปใส่ต้นเงาะใช่ไหมเนี่ยป้าป้าไปใส่ต้นอะไรนะเงาะถึงอร่อย
ค่ะ อ่าสมุนอ่าทุกอย่างเลยค่ะทุกอย่าง
ใช่
ใส่ใส่ได้ทุกอย่าง
เลย ค่ะใช่
ตำลึงมันมีเป็นยาฤทธิ์เย็น
ถึงว่าทำไมเงาะมันอร่อยจัง
อ่าฮะใช่
เหมาะกับหน้าร้อน
อืม
ถ้าเราใช้พวกนี้ ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยมันก็จะดีไปอย่างหนึ่งคือหนึ่งปลอดภัยกับอ่าตัวเราเองด้วยถ้าเราใช้พวกสมุนไพรพวกนี้ ถ้าเราใช้สารเคมีเยอะมันก็ อันตรายกับตัวเรา
ใช่ใช่
อ่าเพราะเดี๋ยวนี้สมัยนี้ต้องหลีกเลี่ยง ตัวนี้ให้เยอะที่สุด
อันนี้เราเราคลุกไปเรื่อยๆเหรอคะ
ค่ะคลุกไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายหมดแล้วน้ำตาลทรายละลายติดกับอ่าติดกับไอ้สมุนไพร
หอมจังเลย
กับพวกนี้
อ่าพี่ปอเทเรื่อยๆเลยเรื่อยๆได้เลยใช่ไหมคะ
อยาก
ใช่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 
อยากกินน้ำตาลเลยเนี่ยหอม
<laughs>
อย่าแอบแล้วไปชงกาแฟนะ
แอบ แอบแอบได้ไหมแอบได้ไหมหนูแอบได้ไหมเนี่ยหอ
แอบแอบแอบ
ไปไปไปซื้อป้าเตียงอร่อยกว่า
มมากเลย อ่าของป้าเตี้ยอร่อยกว่าใช่ไหม หอมจังเลยน่าจะไปชงกาแฟละมุนละมุน
ละมุนละมุน
ใช่
อ่ากลิ่นน้ำตาลออกเลยนะคะ ตอนนี้
ใช่ใช่
<laughs> อ่าต้องนวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า
ใช
อ่า
่
พี่ปอเทได้เรื่อยๆเลยหนูว่าใช่ไหมคะพี่
ค่ะเทได้เรื่อยๆเลยจน
อ่าเทได้เรื่อยๆ
เหลือ
กระทั่ง
นะคะ
ไว้ปิด
หมดค่ะ
อ่า
อ่าฮะ
เหลือไว้โรย
เดี๋ยวเอาโรยหน้าเอาไว้โรยหน้านิดนึง
อ๋อโรยหน้า อ๋อไว้โรยหน้านิดนึง
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ อ่าเราก็ใจร้อนอีกแล้ว
อืมใช่
<laughs> อ่า นวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ค่ะพอพอพอเดี๋ยวเราไว้อ่าโรยหน้านิดนึง
อ่า
ตัดตอนเช้ามืด
ห้าใบนี่คือกับห้าใบนี่กำลังดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ่า
ต้องเอาตอนเช้ามืดด้วย
ใช่
ตอนอาจจะเมื่อก่อนที่จะมีแสง
ใช่ใช่ อ่า
ทำไมถึงให้เอาเช้ามืดอะคะ
อ่ามันมีสารอะไรบางอย่างอยู่ที่อ่าตัว
น่ากินเปล่า
ตัวต้นกล้วยค่ะ
อ๋อ
อ่าจะมีสมุนไพรอยู่ในนั้นจะมีสารอาหาร
อ๋อเขาเขาจะเก็บไว้ในนี้เขาคือเขายังไม่ได้นำไปใช้
ใช่ใช่พอมีแสงแดดปุ๊บเขาก็จะ
นำไปใช้
อ่าฮะ
อ่า
โอเคอ่าได้ใช้ได้แล้วค่ะ
ว้าว
นี่ใช้ได้แล้ว
อ่าฮะ
กินได้ไหมเนี่ยหอมจัง
หอมมาก
ก็ชอบก็กินอย่างเดียวเลย
เดียวเลยใช่ไหม
อ่ะตอนนี้ก็ใส่โหล
ป้าอย่างนี้อย่างนี้เขาจะออกน้ำใช่ไหมคะออก
นะคะ
ค่ะใช่ใช่ออกน้ำ
น้ำเอง อ๋อ
ต้นกล้วยจะจะไปดึงสารจากไอ้ต้น
ตำลึง
ตำลึงค่ะเพราะตำลึงไม่ค่อยมีอ่าน้ำเลี้ยงมากเท่าไหร่
อ๋อ
เขาก็เลย ต้องใช้ต้นกล้วย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเวลานำไปใช้นะคะ ส่วนผสมยังไงคะ
อ่าเวลานำไปใช้ก็คือเราพอหมักได้ยี่สิบวันแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยไปกรองเอาน้ำเอาแต่น้ำมานะคะ
ถ้ามีน้ำ อ่า กรองเอาแต่น้ำ
อ่าฮะหนึ่งช้อน
ต่อน้ำ
ต่อน้ำสิบลิตร
หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตร
ค่ะเราอาจจะเห็นว่ามันทำไม มันใสๆทำไมมันอ่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้แบบเกินเกินใช่ไหม
อ๋อ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ใส่ลงไปแล้วมันมันจะมันจะได้เรื่องไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
เกินได้ไหมคะใช้เพิ่ม ใช้เพิ่มไปอีกหน่อยได้ไหมคะ อย่างสมมติว่าช้อนหนึ่งเนี่ยสิบลิตรหนูเกินไปหน่อยนึงอะเกินเป็นสองช้อนอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อเกินได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมต้องเป๊ะใช่ไหม
ใช่ต้องเป๊ะต้องเป๊ะต้องเป๊ะ
โอ้
ไม่งั้นมันทำให้ใบไหม้
เราเราชอบเกิน <laughs> ถึงว่าเราใบเราตายหมดอ่ะ
หนูว่าชอบเกินตลอดเวลา
อ่า
อันนี้โรยน้ำตาลแล้วไหมคะ
ค่ะโรยเลย
อันนี้อันนี้ขูด
อันนี้น้ำเขาจะออกมาสีใสเหรอคะ
ค่ะค่ะใช่จะออกมาเป็นสีน้ำตาล
อ่า โรยหน้า
โรยหน้าให้ทั่ว
ค่ะ
เทหมดเลยโอเคค่ะ
ซึ่งอาจด้วยความใจร้อนของเราเนี่ยบางทีการใช้สมุนไพรนี่มันไม่ได้เห็นผลไวจนขนาดนั้นเหมือนพวกเคมีอะไรเนี่ยเรามีความรู้สึก่ว่าอ่ะมันไม่น่าจะแรงเราเติมส่วนผสม
ปิดฝา ใช
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนผสมไปเลย นะคะอ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวพี่ล้างมือก่อนเลยค่ะ
รออีกรออีกยี่สิบวันอ่า
อ่าล้างมือ
อันนี้รออีกยี่สิบวันนะคะ
นะคะ ค่ะ น้ำน้ำก๊อก
อันนี้รู้สึกว่าจะจะหอมมากเลยนะป้าแจ๊
นู่นเลยค่ะ หอมมากอ่ะหอมน้ำตาลไง
หอมน้ำตาล
นะคะอ่าส่วนผสมนะคะถ้าใครเข้ามาดูแล้วเห็นตอนท้ายๆนะคะถ้าสงสัย
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่หกกล้วยหก
สี่
กล้วยสี่
กล้วยสี่สมุนไพรหก
ตำลึง สมุนไพรอะไรก็ได้เหรอ
อะไรก็ได้ที่เรานั่นน่ะสะเดาได้ฝักคูณได้สับเสือได้ นะคะหกหกส่วนน้ำตาลทรายหนึ่งโลในน้ำตาลทรายหนึ่งโลคือสมุนไพรหกอ่าต้นกล้วยสี่
อ่า
นะคะถ้าเราอยากทำทีเยอะเราก็เพิ่มปริมาณ
อ่า
นะคะอ่าน้ำตาลทรายสมมติน้ำตาลทรายสองโลอันนี้ต้นต้นกล้วยก็เป็นแปดแล้วก็สมุนไพรเป็นสิบสอง
อ่า โอเค
นะคะอ่า
บวกลบ
อธิบาย
บวกลบคูณหารไปเรื่อยๆ
อ่าบวกลบคูณหารไปเรื่อยๆอธิบายชัดกว่า
อันนี้จะได้เยอะไหมคะน้ำน้ำที่ออกมา
อ่า
อ่าก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะเป็นเป็นเป็นครึ่งครึ่งเหมือนกัน
อ๋อ
ไทยอ่า อ่าลิตรเย็นนะคะเอ่อเหมาะสำหรับที่ใช้อ่าหน้าร้อน อืมใช่
อ๋ออันนี้นี่สำหรับป้องกันแดด
อ่าฮะใช่ใช่ใช่เป็น
มันไล่มันไล่แมลงได้ไหมเนี่ย
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เอาป้องกันทำให้ใบไม้ใบไม้เรามันวาว
อ่าฮะใช่ใช่
ป้องกันแดด
ค่ะป้องกันแดด
บำรุงใช่ไหมคะ
ค่ะ
สูตรนี้สูตรเย็นนี่คือบำรุงใบ
อ่าก็คือเหมือนกับเราทาครีม
อ๋อ
ทากันแดดใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
อ่านี่เหมือนกันค่ะ
อันนี้น้ำตาลทรายเราโลนึงเนี่ยมัน มันจะได้น้ำมันพี่เคยชั่งไว้ว่ามันได้น้ำเท่าไหร่ลิตรหนึ่งถึงไหมไม่น่าจะถึง
อ่าได้ประมาณครึ่งลิตร
ครึ่งลิตรนะคะอ่ะหลังจากเรากรองน้ำมันเสร็จมันได้แล้วเรากรองน้ำมันเสร็จแล้วเราควรเก็บน้ำมันในอ่าอากาศแบบไหน
ประมาณ อ่าก็เอากรองน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปใส่ขวดเทใส่ขวดไว้นะคะ
อ่า
อ่าเก็บไว้ที่ร่ม
เก็บไว้ที่ร่ม
ตามปกติเหมือนกับที่เราเก็บอ่าอ่าอย่างอื่น
เก็บไว้ได้นานแค่ไหน
เก็บไว้ได้นานก็เป็นปีอะนะคะอ่าค่ะ
ถ้าเลยปีนี้ใช้ได้ไหมคะ
ถ้าเลยปีไปก็มันอาจจะเสื่อมลงไปบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะอืม
สมมติเสมอเสมะอ่าเสมอเสมะ
อ่า
<laughs> มีคนเผลอกินเข้าไปเนี่ยมันอันตรายไหม
ไม่ค่ะไม่อันตรายค่ะไม่อันตรายค่ะก็คนเลยค่ะกินได้กินได้
อร่อย
อร่อยอย่างเดียวใช่
หวานด้วย มันจะออกหวานอมเปรี้ยวว่ะ
ไม่ไม่น่าจะเปรี้ยว
มีแอลกอฮอล์หน่อย
อ๋อมีแอลกอฮอล์หน่อยๆโอ้โห
ชอบเลย
อย่างงี้ <laughs> ชอบเลย
ชอบแอลกอฮอล์จ้ะ
<laughs> ค่ะ
ชอบเลย
อ่าสมมติเราหมักหลายๆอย่างนี่อ่าในเมื่อเราหมักหลายๆแต่ว่าเราใช้หลายอย่างอ่าสมมติเราอ่าผักคูณด้วยไอ้ตำลึงด้วย แล้วก็สับเสือด้วย ในเมื่อเราใช้หนึ่งช้อนต่อน้ำสิบลิตร แล้วถ้าสมมติใช้สมุนไพรสามอย่างอัตราการใช้น้ำสมุนไพรยังต้องช้อนหนึ่งต่อน้ำสิบลิตรไหม
ใช่ค่ะยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่ามันจะมีสูตรส่วนผสมของเขาอยู่อ่าสมุนไพรหลายตัวเป็นเป็นสิบตัวนะคะอ่ามันจะมีอ่ามีฝักคูณสับเสือแล้วก็ใบกระทกลกเคยเคยเคยเห็นกระทกลกไหม
ใช่ค่ะ
อ่านั่นแหละใบกระทกลกแล้วก็เอามาหมัก
อ๋อใบกระใบกระทกลกมันจะสูงหน่อยเนาะ
อ่าฮะใช่ใช่ใช่ใบกระทกลก
เอาใบใช่ไหมคะ
อ่าเป็นมันเป็นเถาอยู่ใช่ไหมมันเป็นเถาอยู่เราก็ตัดประมาณสักศอกหนึ่งอ่าใช่ใช่เอามาทำเป็นสมุนไพรอือฮึ
ดึงทั้งเครือ ดึงทั้งเครือ
กรอกแล้วจะได้หกขีดไหม
มัน เราไม่ได้เอาอันเดียวเอาหลายๆอันสิคะเออไม่
ต้นขาต้น
เอาหลายๆท่อนมันก็ได้หกขีด
ถ้าถ้ายอดเดียวถ้ายอดเดียวมันคงไม่ถึงหรอกแหม
ต้นขาด้วยต้นขาต้นขา
ต้นขาอ่าขาด้วย
ใช้ต้นไม่ใช้หัว
ค่ะก็ได้
ใช้ต้นค่ะใช้ต้นใช้ต้น
ใช้หัวได้ไหมคะหัวเผ็ดเผ็ด
อ่าหัวมันก็มีอ่าฤทธิ์คือป้องกันอ่าอ่าแมงวันทองอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเราหมักสมุนไพรแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะเราได้น้ำมันมาปุ๊บเราก็เอาอาข่ามาทุบอ่าทุบแล้วก็แช่ไปในน้ำนี้
อ๋อมัน อืม
อ่าก็เป็นเพิ่มฤทธิ์ของสมุนไพรอีกอย่างหนึ่ง
ไล่แมลงเหรอคะไล่แมลงโอ้
ใช่ใช่ไล่แมลง
แมลงเราอย่างแมลงกินมะม่วงหนูอย่างเงี้ยหนูไปฉีดได้ไหม
ได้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 แมงวันทองอะนะ
มะม่วงกำลังเป็นลูกอยู่ จ้ะ
ค่ะค่ะได้ได้ได้อ่าแมงวันทองไล่แมงวันทอง
แล้วสูตรไอ้เพี้ยแป้งอ่ะ
เพี้ยแป้ งเพี้ยแป้งนี่
ไอ้ไอ้เพี้ยขาวๆอ่ะ
เพี้ย เพี้ยขาวๆอ่ะเหรออ๋อเพี้ยขาวๆนี่อ่า
แมงหมี่ขาวนะ
แมงหวี่ขาวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช้ อ่าอ่าตะไคร้แล้วก็ไอไอไอได้ไหมสับเสือไหม อ่าตะไคร้สับเสือ
ที่กลิ่นฉุน
ค่ะมีกลิ่นฉุนใช่ ตะไคร้หอมเอามาหมักแบบเดียวกันเลย
ของใช้สูตรนี้
ใช้สูตรนี้เลยค่ะอ่า
ถ้าเพี้ยแป้งก็ต้นข่า
ใช่
ต้นข่า
ต้นข่าก็ใช้ได้
ฆ่าเชื้อรา
อ่ะไม่ใช่แป้งเพี้ยแป้ง
ถ้าเชื้อราถ้าเชื้อรา
เชื้อราเชื้อราก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวนะเชื้อราเชื้อรานี่ก็จะเป็นอ่าเปลือกมังคุดก็ได้
มังคุดมังคุด
เออที่หนูเก็บไว้ใช่ไหมวันนี้นะ
ใช่ใช่
เก็บไปแล้วนะ
นั่นแหละนั่นแหละเอาไปหมักแบบนี้เลยอ่าได้ได้ได้
กล้วยมา
ค่ะค่ะค่ะ
เชื้อราเป็น
แล้วก็ อ่าหมาก หมาก
หมากดิบหรือหมากแก่
หมักหมากแก่หมากแก่
หมากแก่ที่เคี้ยวเคี้ยวกับ
อือฮึใช่ใช่ที่คนกินหมากนั่นแหละแหละ
อะไรที่มันฝาดอ่ะ
อ่าที่มันฝาดฝาดเอ่อแล้วก็จะมีพวกประดู่หรืออะไรเนี่ยนะใช่ใช่ที่มันฝาดอ่ะที่มีรสฝาดอ่ะเอามาทำฆ่าเชื้อราได้
อะไรที่มันฝาดอ่ะเป็นเชื้อรา
สาวเลือดฝาดอะไรแบบนี้ได้ไหม
ค่ะค่ะ
ได้ได้
เอาไหมมันคนละเป็นแหมโอ้กุมารเดินผ่าน
ถ้า ถ้าไวรัสก็จะเป็นตระกูลขม
อ่าใช่
อ๋อถ้าไวรัสตระกูลผม
ครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม
บอระเพ็ดอะไรนะอ่าฟ้าทะลายโจร
อ่าฟ้าทะลายโจร
อ่าตระกูลที่ขมสะเดา
อืมใช่ แต่
สะเดากำลังออกนะสะเดาลูกหมาก
อ่าอ่ารูปสะเดาอะเหรอได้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 เราก็มาหมักแบบนี้เลย
สูตรนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่เอามาผสมกันเข้า
ถ้าฟ้าทลายโจรถูกเยอะเหมือนกันนะ
แล้วป้าป้ามียาไหมตัวหนอนที่มันชอบเจาะตามต้นมะม่วง
เอาเยอะเยอะเยอะ อ๋อมันเป็นด้วงหนวดยาวอะนะ
แล้วทำยังไงอะคะ
อ่าด้วงหนวดยาวอ่าป้องกัน ค่อนข้างยากหน่อย นะ อ่า
อะโวคาโดของหนูอ่ะ
กิน
พอนั้นนะพอจะอ่างถือแป๊บเดียว
อือฮึ
มันชอบเจาะอะโวคาโดนี่มันมากๆนะมันชอบเจาะมากๆทำให้ต้นไม้ตายได้
อืม
เออกระต่ายแล้วมะม่วงตายไปสองต้นแล้วนะ
อ่ากรณีนี้ คือทางแก้น่ะมันยาก แต่หากว่าเราป้องกันน่าจะดีกว่าใช่ไหม
กันยังไง
ก็คือเอาพวกสมุนไพรพวกเนี้ยที่เราบอกเนี่ยอ่าที่มันกันหนอนได้อะเอา ฉีดบ่อยๆฉีดบ่อยๆนะ อ่าก็คือที่มันเป็นแล้วก็เรียกไปแล้วกันไปอ่าแล้วก็ไอ้ที่อ่าคือป้องกันไม่ให้มันเป็นใหม่
ฉีดฉีดฉีดที่ลำต้นเลยใช่ไหมคะ
อ่าฉีดบ่อยๆฉีดทั้งต้นทั้งนั้นเลยได้ค่ะเอ่อทุกสามวันเจ็ดวันอะไรประมาณเนี้ยต้องขยันหน่อยแต่ช่วงแรกต้องขยันหน่อยนะแล้วก็พอนานๆไปมันก็ใช้เวลาห่างออกไปได้อ่า มันเหมือนมันเหมือนกับว่าไปสะสมที่เซลล์อ่าต้น อืมต้นไม้อะนะอ่าใช่ แล้วก็บอกคือคือตัวแมลงมันบินมาเนี่ยมันได้กลิ่นพวกนี้แล้วมันก็จะหนีไปใช่ไหมมันก็จะไม่มาเจาะ แล้วเราก็ฉีดเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมันก็มาได้กินแล้วมันก็มาเจาะแล้วมันก็ไม่มาเจาะแล้วมันก็ครั้นี้มันก็จะไปแหละมันมันไม่มาแหละ
เห็นเห็นต้นทุเรียนเขาเอาตะข่ายใช่ไหมไปดักเรื่องหนวดยาว
ค่ะค่ะตาข่ายตาข่ายตาข่ายดัก
เป็นพันต้นเลย
ใช่
ต้องถามป้าติ๋มนะ
อ่าป้องกันได้จริงๆ
จับตัวแม่
ได้จริงๆอ่ามันมีทั้งตัวเล็กๆเท่านิ้วก้อยนี่ก็มีแล้วตัวเท่าเท่านี้ก็มี
<laughs> นักธุรกิจ
อออเดอร์เงาะมาอีกแล้ว
ออเดอร์มาอีกแล้วนะคะวันนี้วิ่ง
ทัวร์ลงสวนอีกแล้ว
<laughs> วิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะค่ะอ่ะ
ทัวร์ลงสวนแล้ว
ยังไงนะคะเราวันนี้นะคะเราก็เดี๋ยว
ทัวร์ทัวร์ที่อุทัยมา
<laughs> อาจจะเพิ่งรับเดี๋ยวเรา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนับอ่าอ่าอ่า
อ่า เอ้ยเดี๋ยวเราใกล้จะจบแล้วนะคะยังไงวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณพี่ติ๋มมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆกับเรากับตลาดซาวไฮ่นะคะค่ะโอกาสหน้ายังไงเรายังต้องขอรบกวนพี่มาให้ความรู้เราอีกนะคะวันนี้ก็ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะค่ะยังไงนะคะทุกคนที่เข้ามาดูนะคะอย่าลืมมาให้กำลังใจเรานะคะโดยการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตลาดก็สอบถามมาได้นะคะเรามีแอดมินนะคะตอบคำถามอยู่นะคะซึ่งตอนนี้นะคะช่องทางของเรานอกจาก Facebook แล้วนะคะเราก็ยังมี YouTube แล้วก็ TikTok นะคะยังไงก็อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเรา คณะทำงานคณะกิจกรรม ตลาดซาวไฮ่นะคะเวิร์กช็อปของเราก็จะมีทุกเสาร์อาทิตย์นะคะเวลาบ่ายโมงนะคะอาทิตย์หน้านะคะเกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับต้นไม้นะคะลูกค้าอยากได้ต้นไม้นะคะอาทิตย์หน้านะคะก็จะมีต้นไม้นะคะเครือข่ายจากพิพิธภัณฑ์เกษตรใช่ไหมคะ
วนเกษตร
เอาวนเกษตรนะคะซึ่งมีต้นไม้มาจำหน่ายเยอะแยะนะคะอ่ายังไง ทุกคนถ้าอยากได้นะคะลูกเพจนะคะอยากได้ต้นไม้ก็เข้ามาดูได้นะคะสำหรับอาทิตย์หน้านะคะค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะเราก็ขอจบการทำเวิร์กช็อปแล้วก็การไลฟ์สดของเราเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย